สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นำพาสาระดีๆ กับสมุนไพรดีๆ มาฝากเช่นเคยนะคะ ใครที่มีปัญหานอนไม่หลับ หลับยาก นอนเท่าไหร่ก็ไม่อยากหลับสักที เป็นคนที่หลับยาก การหลับยากหรือการนอนไม่ค่อยหลับ จะทำให้ร่างกายของเราทรุดโทรมลงไปนี่แหละค่ะ สมุนไพรชนิดนี้ช่วยได้ และมีชื่อว่าต้นชุมเห็ดไทย ชุมเห็ดไทยลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนที่เราจะนำมาใช้นะคะสำหรับคนที่นอนไม่หลับหรือหลับยากนะคะ ก็จะใช้ในส่วนของเมล็ดแก่ๆของชุมเห็ดไทย สามารถทำให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้น หลับดีขึ้น หลับลึกขึ้น ด้วยวิธีการใช้เมล็ดแก่ๆของชุมเห็ดไทยนำมาคั่วให้เกรียมเลย พอเกรียมดีแล้วก็เอาไปบดหรือเอาไปเป็นผง แล้วนำมาชงกินกับน้ำร้อน โดยปริมาณที่เราจะใช้ก็คือ 1 ช้อนชาต่อน้ำร้อน 1 แก้ว หรือใครจะใช้ชงแบบชาก็ได้นะคะ ปริมาณที่ใช้ 1 ช้อนชาต่อน้ำร้อน 1 กาน้ำชา กินหลังอาหารมื้อละ 1 แก้ว เช้ากลางวันเย็น เป็นประจำก็จะทำให้อาการนอนไม่หลับทำให้เราหลับง่ายขึ้น หลับลึกขึ้น หลับสบายขึ้นได้ การนำเมล็ดชุมเห็ดไทยมาใช้แนะนำว่าต้องคั่วให้เกรียมก่อน ก่อนจะนำมาใช้ และสำหรับใครที่อยากสายตาดี มองอะไรก็ชัดแจ๋วแจ่มแจ้ง ไม่เบลอ ไม่ฟาง ไม่มัว นี่เลยค่ะ แนะนำต้นชุมเห็ดไทยนี่ก็สามารถช่วยได้ ด้วยวิธีการถอนทั้งต้นและรวมรากของเขาด้วยนะ ล้างน้ำให้สะอาดใช้สักประมาณ 1 กำมือ น้ำ 1 ลิตร ต้มด้วยไฟอ่อนๆ นานประมาณ 5 นาที ปิดไฟแล้วยกลงนำมาดื่มในขณะที่อุ่นๆ ดื่มหลังอาหารเช้ากลางวันเย็น มื้อละ 1 แก้วกาแฟเป็นประจำ สายตาที่ไม่ดี สายตาที่พร่ามัว ฝ้าฟาง มองอะไรไม่ชัดเจน แจ่มแจ๋วแจ่มแจ้ง ก็จะกลับมาค่อยๆดีขึ้น ถ้าใครมีอาการดังกล่าว ลองใช้ชุมเห็ดไทยมาดูแลสุขภาพดูนะคะ